ปลายด้ามขวานคือเขตแดนจังหวัดชายแดนใต้ นะครับก็ชื่นชมในความพยายามของสสสนะฮะในการที่จะ ลดเลิกบุหรี่นะฮะที่ทางโน้น ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนักนะฮะต้องใช้ความพยายามความพยายามอย่างมากในทาง สามจังหวัดใต้นะครับสสสใช้กระบวนการที่ ใช้ระบบของทางด้านศาสนา นะครับเพราะว่าได้ไปทำงานร่วมกับทางผู้นำศาสนาสถาบัน การศึกษาตามจารีตเนี่ยนะฮะก็ได้ผลตามสมควรในช่วงหนึ่งของสสสเนี่ยในรณรงค์ในการไม่ให้คนสูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่เนี่ยนะครับผมถือว่าได้สำเร็จในขั้นที่ค่อนข้างจะดีมากนักศึกษา ที่เรียนตามระบบของการศึกษาตามจารีตเนี่ยนะฮะก็ถ้าดูแล้วนะฮะเกือบจะทุกคนนะฮะที่จะสูบบุหรี่เพราะว่าในทาง ทางโน้นนะครับนอกจากบุหรี่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะที่โดยทั่วๆไปเขาไม่ค่อยนิยมกันแต่นิยมในลักษณะของบุหรี่ที่เป็น ยาเส้นกับใบจาก นะแล้วเป็นที่แพร่หลายกันมาก เพราะฉะนั้นในทางการสสได้เก็บข้อมูลมาเนี่ยนะครับผม แต่หลายโครงการที่มีประโยชน์มาก ที่สามารถบังเกิดผล ได้นะอย่างเช่นว่า เลิกบุหรี่ครอบครัวละหนึ่งคนนะครับก็ได้ผลตามผมว่าได้ผลมากนะนะ ไม่ทราบว่าขณะนี้โครงการเช่นนั้น เดินอีกหรือไม่แนวโน้มของยอดจำหน่ายบุหรี่เนี่ยนะที่ส่งผลว่าจะลดลงผมไม่แน่ใจนะในทางใต้เนี่ยมันเป็นแหล่งหนึ่งนะของการบุหรี่เถื่อนเนี่ยเป็นอาชีพที่ที่มันสามารถสร้างรายได้กันมากในทางใต้เนี่ยผู้ที่สูบบุหรี่อยู่เนี่ยเกือบจะทุกคนนะนะสูบบุหรี่ที่เป็นยี่ห้อของต่างประเทศทั้งนั้นเป็นบุหรี่เถื่อนทั้งนั้นนะครับเข้ามาที่ตรงนี้ที่เป็นแนวโน้มของการจำหน่ายบุหรี่เนี่ยที่ลดลงผมไม่แน่ใจในบุหรี่ที่เป็นบุหรี่เถื่อนเนี่ยว่ามันจะครอบคลุมสิ่งเหล่านี้หรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามผมอยากจะให้ตอนตอนที่เราอยู่นะได้พูดคุยให้ความเห็น ที่สสสเนี่ยก็คือเรื่องประชาสัมพันธ์ทำได้ในระดับหนึ่งการประชาสัมพันธ์ของสสส อีกอันหนึ่งที่เข้ามาใหม่ วัฒนธรรมที่เข้ามาเพราะเชื่อมโยงกับทางมาเลก็คือบารากูอาจจะมองว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับก็มีการสูบในนั้น ในร้านอาหารใน ร้านตามบ้านตาม อำเภอต่างๆนะฮะซึ่งเป็นค่อนข้างที่จะ ออกไปจากในเมืองเนี่ยก็จะมีการสูบบารากู ข้อมูลที่สส เสนอมาเนี่ยนะครับผมให้กำลังใจนะทางด้านจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยท่านทำได้ค่อนข้างดีมากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่ดำเนินมาเนี่ยได้ ทำกันในลักษณะต่อเนื่องก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำต่อไปผมจะพูดประการเดียวในวันนี้ผมพูดเฉพาะเรื่องบุหรี่เน้นในเรื่องบุหรี่เถื่อนในจังหวัดชายแดนใต้ถ้าหากเราไม่นับตรงนั้นเนี่ยนะการจำหน่ายที่มันไม่เข้าในระบบที่เราสำรวจมันก็คงจะมีอีกเยอะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์บารูครับเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมอาจารย์วรวิทย์ บารู เขตหนึ่งปัตตานีพรรคประชาชาติ ในฐานะที่เคยทำงาน ที่เป็นคณะกรรมการอยู่คณะหนึ่งของสสสเนี่ยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้น ตรงที่ ปลายด้ามขวานคือเขตแดนจังหวัดชายแดนใต้ นะครับก็ชื่นชมในความพยายามของสสสนะฮะในการที่จะ ลดเลิกบุหรี่นะฮะที่ทางโน้น ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนักนะฮะต้องใช้ความพยายามความพยายามอย่างมาก ในทางสามจังหวัดใต้นะครับสสสใช้กระบวนการที่ ใช้ระบบของทางด้านศาสนา นะครับเพราะว่าได้ไปทำงานร่วมกับทางผู้นำศาสนาสถาบัน การศึกษาตามจารีตเนี่ยนะฮะก็ ก็ได้ผลตามสมควร แต่เนื่องหลังพอพอโควิดมาเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ากิจการที่ทำอยู่เนี่ยพอเจอในนี้มันออกมาในภาพรวม ในภาพ ในช่วงหนึ่งของสสสเนี่ยในรณรงค์ในการ ไม่ให้คนสูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่เนี่ยนะครับ ผมถือว่าได้สำเร็จในขั้นที่ค่อนข้างจะดีมากคือสามารถเอา โปสเตอร์ ข้อความ เขตพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่เข้าสู่พื้นที่มัสยิดต่างๆผมเคยพูดตลอดนะครับว่าการที่นำเข้าไปสู่สิ่งนั้นเป็นไปสู่สถาบันเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะแต่อย่างไรก็ตามนะครับในความ สำเร็จนั้นนะครับก็มีอีกหลายส่วนเพราะว่ามันเป็นข้อความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของศาสนา ส่วนหนึ่งที่ ถือว่าบุหรี่เนี่ยเป็นของต้องห้ามที่เรียกว่าฮารอมเนี่ย เขาก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรแล้ว นะครับแต่ในอีกส่วนหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการศึกษาตามจารีตเนี่ยนะผมเป็นห่วงในขณะนี้ถ้าเราดูแลนะครับ พวกเยาวชนถ้าหากว่า ยี่สิบห้า ปีถึง สี่สิบนี่มีแนวโน้มลดลง แต่ว่า ในส่วนของก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะจากช่วง สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าที่ตรงนี้ผลมันเป็นยังไง เพราะว่าหลายส่วนนะนะแต่นักศึกษา ที่เรียนตามระบบของการศึกษาตามจารีตเนี่ยนะฮะก็ ถ้าดูแล้วนะฮะเกือบจะ ทุกคนนะฮะที่ จะสูบบุหรี่เพราะว่าในทาง ทางโน้นนะครับนอกจากบุหรี่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะที่โดยทั่วๆไป เขาไม่ค่อยนิยมกันแต่นิยมในลักษณะของบุหรี่ที่เป็น ยาเส้นกับใบจาก นะแล้วเป็นที่แพร่หลายกันมาก เพราะฉะนั้นในทางการสสได้เก็บข้อมูลมาเนี่ยนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ดูนะว่าสถานการณ์ในทางจังหวัดชายแดนใต้แต่หลายโครงการที่มีประโยชน์มาก ที่สามารถบังเกิดผล ได้นะอย่างเช่นว่า เลิกบุหรี่ครอบครัวละหนึ่งคน โดยผ่านลูกเนี่ยนะลูกภายในครอบครัวโดยทางสสเนี่ยได้ทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ปัตตานีนะได้ ไปดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ นะครับก็ได้ผลตามผมว่าได้ผลมากนะนะ ไม่ทราบว่าขณะนี้โครงการเช่นนั้น เดินอีกหรือไม่เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยผมก็ไม่ทราบแล้วว่าไม่ได้ไม่ได้ อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับนะถ้าเราดู ในหน้าในหน้าเท่าไหร่ในหน้าที่ ยี่สิบหกเนี่ยก็บอกว่าแนวโน้มของยอดจำหน่ายบุหรี่เนี่ยนะฮะที่มี มีความต่อเนื่องที่ส่งผลว่าจะลดลง ผมไม่แน่ใจนะในทางใต้เนี่ยมันเป็นแหล่งหนึ่งนะของการบุหรี่เถื่อนเนี่ยเป็นอาชีพที่ ที่มันสามารถสร้างรายได้ กันมาก ถึงแม้ว่าจะมีการจับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นบุหรี่ที่ถ้าเราดูที่ตรงนี้ลดลงอัตราการจำหน่ายบุหรี่ลดลง แต่ผมไม่แน่ใจที่มันเข้ามาลักษณะบุหรี่เถื่อนเนี่ย ซึ่งผมเข้าใจว่า ในทางใต้เนี่ยผู้ที่บริ บริโภคบุหรี่เนี่ยสูบบุหรี่อยู่เนี่ย ก็ยัง เกือบจะทุกคนนะนะ สูบบุหรี่ที่เป็น ยี่ห้อของต่างประเทศทั้งนั้นเป็นบุหรี่เถื่อนทั้งนั้น นะครับเข้ามา แล้วก็แม้จะโดนจับได้ไปเกิดข่าวบ่อยๆนะนะแต่ก็ การใช้บุหรี่ ที่เป็นบุหรี่เถื่อนเนี่ยก็ยังสูงเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้ที่เป็นแนวโน้มของการ จำหน่ายบุหรี่เนี่ยที่ลดลงผมไม่แน่ใจใน บุหรี่ที่เป็นบุหรี่เถื่อนเนี่ย ซึ่งมันมีมากในทางใต้เนี่ยนะในทางจังหวัดชายแดนใต้เนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะครอบคลุมสิ่งเหล่านี้หรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามผมอยากจะให้ ตอนตอนที่เราอยู่นะได้พูดคุยให้ความเห็น ที่สสสเนี่ยก็คือเรื่องประชาสัมพันธ์ นะครับ ทำได้ในระดับหนึ่งการประชาสัมพันธ์ของสสส นะ แต่ว่าในอีกหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์สั้นหรืออะไรต่างๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าหากว่าเราเจาะจริงๆนะครับผมว่าในทางทางเพราะว่าบุหรี่ที่ ที่ทางใต้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะบุหรี่ที่เราเห็นอย่างเดียวอ่ะมันมีทั้งบุหรี่เถื่อนมีทั้งยาเส้น ไปจากนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เข้ามาใหม่วัฒนธรรมที่เข้ามาเพราะเชื่อมโยงกับทางมาเลก็คือบารากู นะบารากูนี่ก็ ก็เยอะนะเดี๋ยวนี้ก็หลายๆแห่ง นะครับเพราะว่า อาจจะ มองว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับก็มีการสูบในนั้น ในร้านอาหารใน ร้านตามบ้านตาม อำเภอต่างๆนะฮะซึ่งเป็นค่อนข้างที่จะ ออกไปจากในเมืองเนี่ยก็จะมีการสูบบารากู นะครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลที่สส เสนอมาเนี่ยนะครับ ผมให้กำลังใจนะทางด้านจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยท่านทำได้ค่อนข้างดีมากและโครงการโดยเฉพาะยิ่ง โครงการหนึ่งครอบครัวมีคนเลิกบุหรี่นะโดยอาศัยลูก เข้าไปเดินแล้วก็ได้ให้ผลค่อนข้างดีมากอันอยากจะให้กำลังใจแก่ท่านแล้วก็จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่ดำเนินมาเนี่ยได้ทำกันในลักษณะต่อเนื่องนะครับรณรงค์ เพื่อให้คนเลิกบุหรี่นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำต่อไปผมจะพูดประการเดียวในวันนี้ผมพูดเฉพาะเรื่องบุหรี่เน้นในเรื่องบุหรี่เถื่อนในจังหวัดชายแดนใต้ถ้าหากเราไม่นับตรงนั้นเนี่ยนะการจำหน่ายที่มันไม่เข้าในระบบที่เราสำรวจมันก็คงจะมีอีกเยอะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับก็